สบายดีเนาะพี่น้องเฮา อยู่กับข้าพเจ้าช่างชายเนาะ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถไถนาเดินตามดัดแปลงเป็นนั่งขับของทางค่ายช่างแสงน้ำปุ้ยเนาะ ก็คันนี้เป็นคันที่สามเนาะที่ช่างแสงได้เฮ็ดขึ้นมาเนาะ ก็งวดนี้ก็เพิ่นคันที่สามนี่เพิ่นได้อัปเกรดขึ้นมาเป็นอีกระดับหนึ่งเนาะ ก็เพิ่นก็ใส่ยางแบบใส่ยางลุยลุยสนามลุยตมหั้นแหละ ใส่ยางสุดลงนาเลย แล้วก็ระบบยู้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นโค้งขึ้นมาอยู่เทิงเนาะ คล้ายๆกับอั่นรถไถคูโบต้ารถไถจากโรงงานเขาเจ้าเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดคล้ายๆสไตล์แบบซั้นเนาะ ใบยู้หน้าเพิ่นนี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดขา ขายกเป็นแบบโค้งเนาะ ขึ้นมาอยู่เทิงไว้ ขึ้นไว้อยู่เทิง จักรก็จักรตัวนี้เป็นจักรสิบเอ็ดแฮง ยางเป็นยางใหม่เบิดเนาะของเพิ่นใส่นี่ ก็ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งเนาะ แต่ก็ท่าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเราเนาะว่า อ่า ตอนแล้วแล้วสิรูปแบบมันสิออกมาเป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่รู้เทื่อเนาะ แต่เราเบิ่งคร่าวๆก็คืออยากออกไปทางอั่นรถไถคูโบต้ารถไถใหญ่จากโรงงานเนาะ ถ้าพี่น้องเราท่านใดสนใจในรูปแบบนี้เนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ เบิ่งตามคลิปวิดีโอเบิ่งสไตล์การเฮ็ดเนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเราเนาะ ก็ถือว่าคักอีหลีงามอีหลี รูปแบบนี้ก็งามไปอีกจั่งหนึ่ง โค้งก็เป็นโค้งสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังเนาะ เพิ่นเอามาเฮ็ดก็เบรกก็อยู่ดีขนาดลากล้อเลย เกียร์เพิ่นก็เฮ็ดเป็นรุ่นยู้หน้า ยู้หน้าดึงหลังเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่างชายแหน่เด้อ ขอขอบใจนำพี่น้องเราหลายๆ